นั่งนานนะครับเมื่อยหลังอะไรพวกนี้เจอคนเยอะก็เลยต้องต้องมารีเซ็ตเตอร์เข้าสู่จุดศูนย์กลางใหม่ก็เลยแนะนำควอนตัมเมดิเทชันของอาจารย์บัณฑิตครับเขามาสอนจริงๆแล้วคนที่วิจัยตั้งแต่แรกคิดค้นมาเขาชื่อว่าโฮเซซิวเวอร์เป็นดร็อกเตอร์นะครับเขาทำงานวิจัยมาเต็มเลยแล้วก็บอกว่าอันนี้ก็คือวิธีที่เขาแนะนำนะเป็นการนั่งสมาธิแค่สิบนาทีก่อนนอนแต่ว่านั่งแล้ว สามารถเข้าไปสู่พลังภายในได้ผมนั่งมาประมาณเจ็ดวันซ้อนแล้วครับพอดีผมไปเที่ยวยูเคแล้วก็พ่อผมก็จับทุกคนในครอ,อบครัวมานั่งตอนเช้าทุกครั้งที่ตื่นตอนก็มานั่งสิบนาทีแค่แป๊บเดียวครับแต่ว่ารู้สึกผลในทั้งวันอ,อยากชวนทุกคนมานั่งกันหาที่ที่มันสงบสบายแล้วก็เรองมาเลิกกันยิ้มเล็กๆนะครับหน้าคุณจะได้ผ่อนคลาย น,นี่เป็นเทคนิคที่ทิชชา่ชนันนะครับหลวงปูท่ทิชชาชันสอนมาผมชอบมากเลยครั้งที่เดือยดึงสติกลับมาเทคนิคนึงคือหน้าเราอมยิ้มเล็กๆไม่ไงั้นเดี๋ยวคนนึกเจอหน้าเราเขาจะนึนกว่าเราดุขยัตลอดเวลาขมหมดคิ้วหน้าผักย่นตลอดเวลานะครับหายใจลึกแล้วไปอยู่ในที่นะครับขอร้องไปอยู่ในที่ที่รู้ว่าจะไม่มีใครรบกวนเงียบ รู้ว่าจะไม่มีใครมาเคาะประตูสักสิบน,นาทีครับดีที่สุดแล้วก็นอนบนเตียงอยู่บนเตียงันครบนะก็ได้ตอนนี้ผมกำลังจะทำาคุณเข้าสู่การสมาธิสู่ขึ้นอัลฟาขึ้นสมองที่แห่งความชิดสร้างสรรค์มีสติและรีแลกซ์คลาง คนหายใครเข้าครับระหว่างหายใจออกให้เห็นเลขสามสามครั้งให้คุณผ่อนคลายทุกช่วงของร่างกายผ่อนคลายเท้าให้รู้สึกเหมือนกับว่ามี ความรู้สึกสั่นสะเทือนเล็กๆที่เท้าให้ทุกคนส่งพลังไปที่เข่าและขารู้สึกถึงพลังสั่นสะเทือนเล็กๆแล้วผ่อนคลายทุกคนมุ่งส่งพลังไปที่ ต้นขารู้สึกถึงพลังสังส่นสะเทือนเล็กๆแล้วก็ผ่อนคลายส่งพลังไปที่ลำตัวรู้สึกถึงพลังสังส่นสะเทือนเล็กๆแล้วก็ผ่อนคลายรู้สึกถึงส่งพลังไปที่ แขนและมือนิ้วส,สึกพันสั่นสะเทือนเล็กๆแล้วก็ผ่อนคลายส่งพลังไปที่พอและไหล่รู้สึกถึงพลังสัตนสะเทือนเล็กๆแล้วผ่อนคลาย ส่งพลังไปที่หน้าคิ้วหน้าผากองยิ้มเ,เล็กๆสึกถึงพลังสันสะเทือนแล้วก็ผ่อนคลายส่งพลังไปที่หนังศีรษะไว้พานัน พลังความรักที่มันขอบคุณขอบคุณในศีรษะขอบคุณทุกส่วนของร่างกายและผ่อนคลายตอนนี้คุณอยู่ในเลเวลที่สานะครับระดับที่สต่อไปผมจะนำคุณลงไปลึกลงไปอีกไปอยู่ระดับที่สองระดับที่2คือการผ่อนคลายใจ,ใจิตใจ ทำได้โดยกภาพสถานที่ที่ธรรมชาติที่โปรดของคนนนึกภาพตอนนี้เลยครับ ตอนนี้ให้ใหายใจเขา้าเล็กแล้วหายใจออกเห็นเลข2 3ครั้งตอนนี้คุณได้อยู่ในระดับจิตที่2แล้วต่อไปผมจะนำคุณลงไปสู่ระดับหนึ่งระดับที่หนึ่งก็คือระดับ แห่งอัลฟาหายใจลึกๆตอนหายใจออกให้คิดถึงเลขหนึ่งสมครตอนนี้คุณได้อยู่ในระดับอาลฟาแล้ว เชื่อใจในกระบวนการนี้ไปเลยว่าตอนนี้แหละคุณอยู่ในอัลฟ่าแล้วให้พูดกับตัวเองว่านั่นนี่แหละคือระดับอัลฟ่าของฉันต่อไปผมจะนำคุณลงไปลึกยิ่งกว่านี้ด,ดยการนับสิบจนลงหนึ่ง ันจะลงไปลึกขึ้นลงไปอีกมันจะมีพลังเาวเวอร์พลังจิตยิ่งเข้มข้นมากขึ้นไปอีกสิบเก้าแปดลงลึกลงเรื่อยๆเจ็ดหกห้าลึกลงอีกลึกลงอีกสี่ ในระดับที่ลึกมากเป็นอัลฟาที่ลึกมากมีพลังจิตที่ยิ่งใหญ่มีพลังสมาธิที่ยิ่งใหญ่คุณพร้อมแล้วที่จะรับโปรแกรมใหม่พูดกับตัวเองว่าฉันพร้อมแล้วที่จะรับโปรแกรมชีวิตอันใหม่พูดตามผมนะครับฉันเป็นคนมั่งคั่งเหลือเฟือรู้ในใจ ชีวิตฉันสุขสบายชีวิตฉันมีแต่โชคดีทุกสิ่งที่เข้ามาดีสำหรับฉันเสมอมีว่าแม้ว่าตอนแรกจะไม่ดีจะดูเหมือนไม่ดีแต่ฉันจะไม่ไปตีความหมายแบบนั้น เพราะฉันรู้ว่าทุกสิ่งในโลกนี้เกิดมาดีสำหรับฉันทุกอย่างและเมื่อฉันเชื่อมต่อกับมหาปัญญาในขณะที่อยู่อัลฟาฉันจะได้รับการน,นำให้ไปอยู่ในสเต็ปต่อไป ขั้นต่อไปที่ใช่แล้วขันก็จะมองกลับมาแล้วเห็นว่าสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคือโชคดีของฉันสุดๆฉันเป็นคนบ้างข้างเหลือเฟือตลอดชีวิตฉันเป็นคนหน้าเด็กอ่อนเยาวคุณดีตลอด สามารถเอ j นจอยอาหารแล้วก็คงความุ่นดีสุขภาพดีตลอดชีวิตทุกคนตื่นเต้นกับฉันมากทักตลอดว่าทำไมเธอมีแต่สุขภาพดีร่างกายของฉันหน้าตาของฉันบ่งบอกถึงสุขภาพที่ดีนาะมสมส่วน อ่อนยาวตลอดการไม่ว่าจะอายุมากขึ้นแต่กลับไปว่าร่างกายไบโอโลจิคอชีวะร่างกายอายุน้อยลงตลอดนี่คือฉันคืนนี้ถ้าคุณมีคำถามอะไรที่จะสั่งให้จัก,กรวาลทำ ให้จัก,กรวาลหาคำตอบคุณสามารถโปรแกร,รมในช่วงตอนนอนได้บอกให้จัก,กรวาลบอกคุณในความฝันหรือส่งสัญญาณบางอย่างมีสิ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องใดทางออกในเรื่องใดสั่งจัก,กรวาลไปได้นี่คือพลังที่คุณมีอยู่ในช่วงอ,อัลฟา คือพลังของคุณตอนน่อไปนี้ผมจะนำคุณออกไปสู่ช่วงภาวะการตื่นปกติไปสู่เบตา้าผมจะนับห้านับหนึ่งถึงห้าเมื่อผมนับถึงห้าให้ลืมตาขึ้น และคุณจะรู้สึกสดชื่นสุขภาพดียิ่งกว่าเดิมทีนี้ฉลาดยิ่งกว่าเดิมอิ่มเอบใจมีความสุขและอยากทำสมาธิแบบนี้อีกคุณจะสามารถใช้พลังจิตนี้ที่ผมสอนในเรื่องที่ดีเท่านั้นในเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติเท่านั้นคุณจะไม่สามารถทั คุณจะไม่สามารถใช้พลังจิตนี้ในการที่เป็นทำลายไขยได้ถ้าคุณใช้พลังจิตนี้ในการที่ทำลายไขยได้คุณจะไม่ได้ผลสำเร็จแต่ถ้าคุณช่วยคนได้เยอะพลังจิตของคุณจะแก่กล้ามากยิ่งขึ้นเพราะพลังงานแห่งจักรวาลจะไหลไปสู่คนที่ช่วยคนจำนวนมากขึ้นมากขึ้นหนึ่งสอง สขึ้นมาขึ้นมาคุณรู้สึกดีมากคุณกำลังรู้สึกดีมากคุณกำลังจะเข้ามาอยู่ในสภาวะการคิดแบบปกติสีหลืมตาครับ